กับสบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน พบกับซ่องแม่ขิงคำพี่น้องจ๋า มื้อนี้หยุดงานพี่น้อง กำลังสิไปย่างตลาดนัดพี่น้อง เดินตลาดนัดฝั่งไทยอีกครั้งหนึ่งมื้อนี้ หยุดมา2 มื้อแล้วพี่น้องวันที่17 18วันนี้เราก็กำลังจะไปเที่ยวกัน ไปกับพ่อขิงคำพี่น้อง
ครับ ตลาดนัดครับผม
ตลาดนัดกับพี่น้องซื้อแนวกิน ย่างตลาดนัดหน้าปากซอยพี่น้อง ตลาดก็บ่ได้ไกลดอกพี่น้องย่างไปค่ะ บ่ฮอด5 นาทีก็ฮอด อยู่คนละฝั่งกับเราอยู่เนาะกัน ไปพี่น้องโอ้สาหัวใหม่ผมงอกพี่น้องเอ้ยเต็มหัวเลย อยากถาม FC ว่าพี่น้อง ถ้าเราอั่น เฮ็ดสีแล้วมันสิปิดงอกได้อยู่บ่พี่น้อง แต่ว่าเราเคยเฮ็ดอยู่บ้านแล้วมัน บ่ปิดพี่น้อง มันบ่ปิด มีสีใดแหน่แนะนำมาแหน่พี่น้อง สิเฒ่าก่อนวัยนั่นแหละ <laughs> ปากซอยนี่ แนวอยู่แนวกินพี่น้อง ยามมื้อแลงเนาะเพิ่นก็สิขายอาหาร
แตงโมไว้รับประทานกันเลยครับวันนี้อยู่กลับบ้านกลับห้องกันเลยครับ ครับพี่ซื้อแตงโมลูกใหญ่ครับวันนี้แตงโมไว้ทานกันเลยครับ
รอรถก่อนพี่น้อง
แตงโมหวานๆเลยครับวันนี้ขายกัน3 ลูก 50 บาทซื้อแตง
รอไฟแดง
50ครับ
ชีวิตในเมืองกรุงนะพี่น้อง รอรถ รอไฟเขียวไฟแดงก่อน ตอนนี้มาถึงตลาดแล้วพี่น้อง พอกินคำซื้อเสื้อ ซื้อเสื้อกล้าม ตัวละ100 บาท สีนี่เด้ มันจะคือเก่าก็บ่เอาสีใหม่ ตลาดนัดพี่น้อง
นั่งกระตุ้งตัวไปเรื่องไปดูเรื่องเฝ้าไว้ให้กลัวหายกระเป๋า
สบายดีพี่น้อง ไปฮอดตลาดพี่น้องเอ้ยว่าสิถ่ายคลิป พอแม่โทรมาว่า ลูกสาวบ่สบายพี่น้องเลยบ่ได้ถ่ายซ้ำ ปอดขึ้นนางเป็นแบบ เคยเป็นแต่ยังน้อยพี่น้อง จนได้พาไปโรงบาลว่าสิโทรไปถามข่าวเพิ่นเป็นแนวใด จนแบบบ่ได้ ถ่ายคลิปเลยพี่น้อง โทรไปถามนาง โทรไปถามหนูน้อยก่อน นอนบ่สภาพ ว่าให้เพิ่นไปโอ้สงสัยแม่เพิ่นโทรอยู่ ให้เพิ่นไปอูดปอดอยู่โรงบาลพี่น้องว่าเป็นแนวใด โทรมาบ่ติด โทรหาลูกสาวก็บ่ติดซ้ำท่าเบิ่งพี่น้อง บัดแล้วสิโทรหาอีกเทื่อหนึ่ง กะว่าเพิ่นมาพู้นแหละ อยู่ไกลก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้ย แต่ก็ต้องสู้ เดี๋ยวสิโทรมันนะพี่น้อง โทรถามใหม่ก่อนเป็นแนวใด โทรหาลูกสาวก่อน เออ
หยัง
โทรหาทาแม่พี่น้อง
หึ
เป็นแนวใดหรอ
ไป
คอวิดานขึ้นบ่
บริการติดปอดกับอูดแล้วเด้อูดสะดวกู
อ ดปอนให้เลย
ตรวจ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 
อูดอยู่สุขศาลาบ่
สะดวกอุดให้เสียสักเสีย10,000
อ๋อ ดีขึ้นแล้วบ่
พูดแล้วก็แม่ที่
คุยกับแม่ทิพย์บ่
โทรหากัน
คุยกับแม่ทิพย์เพิ่น เขาคุยกับทำแม่อยู่พี่น้อง
บัดเปะ
คุยกับทำแม่
บัดเปะเปะ อืม อัน
โทรข่าวถามข่าวลูกสาวเพิ่นบ่สบาย ไปอัน
เป็นอัน
ตลาดกำลังว่าสิย่างไปถ่ายคลิป ก็เลยบ่ได้มีอารมณ์ถ่ายเลยพี่น้องย่างมาเลย
ข้อเพิ่นข้ออดิดานเพิ่นเป็นอยากอยู่กันบ่ได้
อืม
แต่อัน
เขาบ่ได้ฉีดยาให้บ่
ก็เราเอายาให้กิน แล้วก็ ละอุไหนและไหนแล้วก็
ถามอยู่ว่าหายใจโล่งอยู่ไส
ท่านใจลงนะสบายไว้เดียวคนเป็น มันเป็น ไอก็บ่ได้ไอ ก็เพิ่นจะขึ้นแท้ เพิ่นกินลวกหมี่ บอกว่าบ่
ฮะ
มาลวกหมี่กิน ลวกหมี่กินแล้ว เมื่อยหายใจก็บ่ได้ว่าซั่น
หายใจบ่ออก
หายใจบ่ออกเพิ่นว่า กึกกากกึกกาก นอนก็นอนนี่
คน บ่คนเพิ่นหายใจอัน
ไอก็ได้ ไป
หายใจอันนั้นอยู่แล้ว เพิ่นอยากอ้วนแน่พี่น้อง
ได้จะเอา เรียนได้เด้สบาย
คนบ่
ได้ยาไปนำมาให้ยานี่แหละยาต้านเชื้อ ยาต้านเชื้อ อะไร
เอาให้กินให้มันตรงเวลาจังบ่ขึ้นแม่
ไป เนาะ
พังเบิ่งอันยามกลางคืนมาเจ้าก็พยายามงมเบิ่ง อันมองอันหน้าอกนะ
ไปสิงมเบิ่งแล้วจะนอนบ่เป็นสุขดอก
อ่า
แดดแดดแดด ฟังเสียงว่า อยู่ที่เช้าแต่ว่า อีแต่เพิ่นว่าย่างไผคือบ่อยากฮอดเฮาเมื่อยเฮาเมื่อยเหือย่อยเหือ แม่เอาน้ำมักเสกให้
อ๋อ วางไปเลยพี่น้อง บางครั้งไปซื้อเสื้อเบิ่ง มานุ่งด้วย ลุกมาดูสิ <laughs> ใส่เสื้อ โอ้
ไปซื้อเอาใหม่
ซื้อเสื้อใหม่ซื้อเสื้อ ในต้นหนึ่งพี่น้อง รีบซื้อแต่เสื้อกับเขาเขาบ่ได้ซื้อเลยรีบมา โทรหาลูกสาว
โทรมา
เดี๋ยวสิโทรกลับไปใหม่ คิดว่าเพิ่นว่าง เออ อืม เพิ่นว่างแล้วบ่ ยังคุยกับแม่ทิพย์บ่
เรามันเป็น
อ๋อใครดอกว่า เฮาก็โล่งใจพี่น้องอันมีอัน เอื้อยกับอ้ายเพิ่นคอยเบิ่งคอยแยงคอยดูแลอะกุญแจไว้ให้อย่าลืม ใส่กระเป๋านี่ไว้ มื้ออื่นก็จะไปทำงานพี่น้อง
บอกก็
ดีที่แบบยังมีเอื้อยกับอ้ายเนาะพี่น้อง คอยให้กำลังใจแล้วก็สู้ทุกอย่าง ขอบคุณหลายๆเด้อ เอื้อยกับอ้ายทางเมืองนอกนะพี่น้อง ซัพพอร์ตทุกอย่างแล้วก็ดูแลขิงคำเป็นอย่างดีพี่น้องเอ้ยขิงคำก็แบบว่าหายเหงาไปเลย
จ้ะ
อันได้อยู่กับแม่ทิพย์กับพ่อลูกเพิ่นนะ แบบบ่เศร้าเลยพี่น้องหายเศร้าไปเลย <laughs> แบบว่าเฮาก็หายห่วงเพิ่นก็บ่ได้ห่วงเลย
เพิ่นได้น้องอีกแล้ว นี่ล่ะบอก
ฮะ
เพิ่นได้น้อง น้องแน่นน้องเนย
อ๋อ
ลูกอันของเขาแสนเป็นน้องปีเด้
อ๋อ
เพิ่นได้น้องแล้วแม่ที่ว่า มื้อหน้าลงไปสอนเขาเว้าเด้อ
อ๋อน้องแนนกับน้องเนยน้องแนนกับน้องเนยก็เป็นเด็กกำพร้า พี่น้องอาจจะเห็นในคลิปเฮาตอนนั้นพ่อแม่เพิ่นเลิกกันเด็กฝาแฝดที่อยู่กับยายแก่ๆ
บอกกับแม่เลยนะ เมื่อวาน มีใหญ่พาไปกินข้าวปุ้นจ้ะ
อ๋อ ที่แม่ทิพย์เลี้ยง เพิ่นไปเลี้ยงเมื่อวานนี่ไปเลี้ยงอยู่บ้านพ่อเคียงคำพี่น้อง เด็กๆก็บ่เคยกินเนาะพากันดีใจว่าซั่น เห็นแล้วก็อิ่มแทนนำเอื้อย
มา
กับเอื้อยกับอ้ายเพิ่น
อืม
แบบว่าเด็กมากินเต็มเฮือน
พากันกิน
ทั้ง
พากันใส่บาง
ลูกซี้นทั้งอัน
บาทก็บาทเนาะ
เนาะ
เขาบ่เคยกินนะ มันมีใครไปเลี้ยงก็เจ้าเอง
ทั้งลูกซี้นทั้งโอวัลตินทั้งข้าวปุ้นพากันกินว่าซั่นพี่น้อง น้องอันพ่อเคียงคำมัน เป็นสะพานบุญให้เอื้อยเพิ่นเนาะ เมื่อวานนี้ วันพระใหญ่ เพิ่นก็ทำไปหลายหลายบ่อนเอื้อยกับอ้ายนะพี่น้อง
มันสั่ง สังฆทานนี่
ไผสิไปเอาให้เพิ่นเขาเจ้าสิมาส่งบ่
ให้ลูกสาวทานวันตลาดเด้อวันพระ วันเปิดเข้าพรรษา
อืม ไผสิไปเอาเองบ่หรือเขาจะมาส่ง
ตัวอ่านสิไปเอาให้นะ
อ๋อ
ไข่แต่บ่มี กระแสมันไข่แต่บ่มี แต่เขาอาจารย์รักษา
กระปอดบ่
ปอด อันใจถูกวัดถูกวัด
นางหายใจสาวหาอย่างใดคันปอดขึ้น
ของแนวมือหัวใจมันเต้นตึกตัก
นอนกับแม่เพิ่นเป็ดๆอยู่พี่น้อง พี่น้องมาคราวนี้ก็สิขอลาเด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้า ดีมีแฮงสุขุสุขคนพี่น้องกับสบายดีเด้อพี่น้อง